านเขาบอกว่าบริการห่อกลับไม่ฟรี
ตัวมันนี่ไปอุดร แม่อุดรใครจะสั่งออเดอร์ไว้ เขาเปิดแอปออเดอร์เขาก็ปิดบ่ายโมง เขาก็ไปหาซื้อวัตถุ แล้วก็ตำ พวกแม่ที่เขามาจักโมงเขาก็ต้องนัดเวลากับพวกแม่ว่า
แต่ ต้องใช้ปลาแดกเราถึงนะ <laughs> ต้องใช้ปลาร้าตัวหนึ่ง
อืม
เองหนูเรียกแบบ ถูกมามันก็เลยนัว
อืม แซ่บบ่จ้าสองลูกแซ่บอยู่คู่บิ๊กมากินข้าวกันเด้อ ดวงปีสวัสดีครับพ่อลูกเต้าสวัสดีครับวุฒิแซ่บบ่หนอง
อร่อยครับ
วุฒิใดนี่ วุฒินุมิกติ วิทย์ดอน <laughs> จอย ตำทะเลยั่วมากครับ ตะมือขึ้นพันวาได้กอดแม่รักขังได้สวกตัวเลยบัดก็จะได้เซ็นเขาปุ้น สิบ่ซ้ำ <laughs> ยังก็สิบ่ซ้ำ แขนพุ่นตีสิบ่ซ้ำแขนพุ่นตี ผู้หญิงเหรอ พี่สาวันพี่ หิวตามอีกละเนาะมากินอ้าวลูกพิษมารอบสองมา ลูกพิษเฮ็ดงานบ่มื้อนี้ อมรรอหน้าจอแล้วจ้าพ่อครับใครยังไม่เข้ารีบเข้านะครับ วัฒนาสวัสดีครับสวัสดีครับทานหน้าอร่อยจังลูกกินยังก็แซ่บครับ กินแท้เนี้ยเพิ่นเฮ็ดเองบ่กินก็บ่ได้บ่แซ่บก็บ่ได้แสงเดือนน่ากินจังมา วันนี้ดาแม่ตักแซ่บบ่ครับพ่อแซ่บอยู่ครับ สำลี สาลี่สาลี่ขอบโทษครับ ครอบครัวน่ารักมากมากค่ะขอบคุณครับ อะไรเนี่ย วรำ หิวตามเลยครับพ่อ ทำไมสวัสดีค่ะอุไรวันตะตามวันไหนจองล่วงหน้าจ้าครับ
ปิดวงไว้กิน
เดี๋ยว <laughs> โอ้ยปิดวงเขาบ่ได้เข้าบ้านลูกวงเขาเรียนอยู่บขส
เอาก็แวะมานี่ก่อนครับ
นอกจาก ลูกจะไปทำครัวอยู่ ตั้งเต็นท์กลางเต็นท์ทำครัวอยู่บขสเลย
ขนมจีนใส่ใหม่ไม่นัวเลย
หืม
โอ้มันแค่ขูดๆเฉย
มันกินมันเส้นเล็กไปไหม
ๆแบบนี้เราพอดีครับ
ขอบคุณ800กว่าคนนะครับ นภารัตน์ ใครหญิง เพื่อนติดตามน้องกับพ่อมานานโชคดีมากๆเมื่อวาน เพื่อนเจอพ่อกับน้องที่โรงเรียนวัดอ๋อ หล่อมากเจอครั้งแรกทั้งตื่นเต้นดีใจก็ขอบคุณมากนะคุณครู ใช่ไหมครับคุณครูหญิงไหม อุดมไม่เคยมาดูไม่หมดนี่มีสาวออกมา พี่เขาก็หาได้ดีเนาะ ผัดกะเพราฝีมือลูกก็อร่อยที่สุดน้ำมีคนการันตีแล้ว ยาอร่อยไหมก็เต้า
อร่อย
ครับเต้าแม่พิมพ์อยากกินเด้ว่าท่าน แม่พิมพ์บินมากินมา อันสาไปเก็บมังคุดก่อนนะครับเพราะเอาเก็บเยอะๆเดี๋ยวเจอกันวันไหนเนาะบัดนี้ แม่เล็ก จะได้กินก่อนตอนเจอกันหรือกินก่อนเจอกันเนาะฝากมาจะได้เข้าบ้านไหม ฝากมาจะได้เข้าบ้านไหม ก็ยังไม่แน่ใจช่วงนี้ไม่ได้เข้าช่วงนี้ก็ไปเรื่อยๆ ก็ต้องฝากว่าใครจะไปหาพ่อกับลูกไม่ได้ต้องฝากไปกับด้อมเรา สุนันทายกินผักเก่งครับเป็นทั้งเต่าเป็นทั้ง กระต่าย
อันนี้มันขม
เป็นเต่านี่คือหมายถึงว่าซ่ากระต่ายนี่คือกินได้ตลอด
แต่ตรงนี้มันไม่ขม
อืม ว่าแต่ทำไมปลดนี่
เอาเนี่ยแล้วEP 1
อืม มีหลาย EP เหรอ ลูกค้าแตงโมค่อยอิ่มแล้วอิ่มยัง
ยัง
มากินให้หมดเดี๋ยวไม่มีใครมากินนะนอกจากหนูกิน นี่ ถึงว่านี่ทั้งเครื่องบินกับทั้งกะเพรา จานหนึ่ง มาม่า
ไม่ได้กินอะไรเลยครับ
มาม่าอีกถ้วยหนึ่ง เครื่อง แล้วไปถึงเวทีรู้ได้กินอะไรไหม
กินข้าวพี่เนนไป
อีกสองจาน
กล่องหนึ่งครับ แต่ข้าวน้อย
สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ เพนสวัสดีค่ะสวัสดีครับแม่เกกินให้ลูกด้วยพอเย้ เพิ่นรู้จักลูกพ่อมักอย่างบ่มักอย่างอันนี้เพิ่นก็ตำกินเองนั่นแหละเพิ่นมักแล้วนี่ แต่เดี๋ยวนี้ปลาหมึกพ่อก็ย่อยยากแล้ว เครื่องยำยาก วิกฤตคือสิแซ่บเนาะพ่อแซ่บอยู่ครับ เปิ้ลแชร์แล้ว แซ่บบ่ครับแซ่บครับ ลำดวนสวัสดีเจ้าพ่อน้องต้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สิพีชพ่อปิดวงสิได้กินผัดกะเพราลูกว่า พีชต้องมาตั้งครัวให้น้อง ต้องมาตั้งครัวให้ลูก เตรียมวัตถุให้ลูกอยู่หลังเวทีอยู่หน้าเวทีข้างเวทีข้างเต็นท์เลยว่าครัวต้าวหยองว่าจั่งซี้ พี่น้องมาพี่น้องไปกินหั่นเด้อ กิติยาพรสวัสดีคุณพ่อคุณลูกที่น่ารักขอบสวัสดีครับ ป้าติ๋ว
ต้องปัด
ตอนในกลุ่มแล้วจ้าขอบคุณครับ
ต้องปัดคอมเมนต์ออกทุกคนถึงจะเห็นเมนต์ ไอ้ทุกคนถึงจะเห็นกับข้าว
อาหารใช่ไหม วันนี้ลงทุนไปกี่บาทอาหารจานนี้ กุ้งเอาไปเท่าไหร่
ตังทอนเหลือ แต่แค่นี้
แม่ลูกเอาไปเท่าไหร่
<laughs> เอาไป1,000ครับ
เอาไป1,000ซื้อกุ้งซื้อปลาหมึกซื้อผักซื้อเครื่อง
ซื้อ กุ้งโลหนึ่ง500ปลาหมึกครึ่งโล ราคาเต็มมัน290ครึ่งโลเท่าไหร่
หืมครึ่งโล ราคาเต็มเท่าไหร่นะ
290
290ตีไปเลย300
เอาครึ่งโลนะฮะ
ครึ่งโลก็150
แล้วก็มาซื้อผักอีก135 บาท ขนมจีนอีก20 บาท คิวมิซีแล้วก็น้ำให้พ่ออีก
ไม่เกี่ยวกับน้ำ เอาเฉพาะอาหารนี่แหม่สิเลยไปยังวัดคิวมิซี่พุ่น ก็ทำอาหารเจ้าจานนี้จานเช้านี้เขากินบ่จักบาท
800 กว่าบาท
ขอบคุณพี่น้อง900กว่าคนนะครับ <laughs> อัชราสวัสดีพ่อน้องต้าสวัสดีนะครับ มาส่งความสุขให้กับพี่ๆแม่ๆนะครับวันนี้ กินเขาแล้วก็
อันนี้มันหนามันไม่สุก เฮ้ย
นี่ไม่เอาน้ำมันออกนะ
ขาว
แล้ววันหลังก็ล้างน้ำเกลือแล้วก็ ภาษานิดนึง จะได้เด้ง สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ ก็ยังไม่ได้อ่านชื่อนะครับ
สองตัวเลยครับ
คอลลาเจนที่ตั้งอยู่โต๊ะขอซื้อ ได้ที่ไหนอ๋อแม่แบพิมพ์สวัสดีนะครับแม่แบพิมพ์ เดี๋ยวจะมีให้ศิลปินน้องไลฟ์เพื่อโปรโมท เพราะว่าดร.กังนำของดร.กังนำครับที่มาให้เป็นสปอนเซอร์ ดร.กังนำ
กังนัง
ดร.กังนำ ที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมงาน
เมื่อขึ้นจมูกเลยเมื่อกี้กังนัง
เพราะมันแต่อะไรอักขระต่อเนื่อง มาเป็นสปอนเซอร์หลักให้เรา แม่พิมพ์ก็เดี๋ยวจะ มีการไลฟ์แล้วก็จะบอกเลยในวิธีการสั่งซื้อนะครับก็นั่นแหละในเครือของที่ เครือที่พ่อกับ เต้าพี่เต้าน้องไปได้ของ พี่เฟิร์นของ ครูเบียร์นะครับแต่อันนี้เป็นของดร.กังนำนะครับ
กังนัง
กังนำ กังนำกังนำ ขอบคุณนะครับแม่พิมพ์ที่สนใจนะครับขอบคุณมาก หืมพี่บิ๊กวางเลย สงกรานต์ฝากน้องขึ้น ซื้อปืนฉีดน้ำ หน่อยนะพ่อพี่บิ๊กฝากซื้อปืนฉีดน้ำ
อืม
บอกพี่บิ๊กมาเล่นด้วย
พี่บิ๊กไม่มาเล่นกับเด็กน้อยหรอก
หืม
พี่บิ๊กไม่เล่นกับเด็กน้อยหรอกครับ
เหรอพี่บิ๊กเล่นกับ ผู้เฒ่าเหรอ
จีน้อย
อือฮึ เล่นบะหมี่น้องบอก
นึกว่าจะไม่ได้ดูไลฟ์เรานะนึกว่าจะแบบว่าทำงานแล้วก็
พี่บิ๊กเหรอ
เป็นใช่เป็นส่วนตัวตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ จอบดีดีแต่ไม่พิมพ์อะไร
อ๋อ ว่าพี่บิ๊กใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อพี่บิ๊กก็ เอ็นดูเนาะ เอ็นดูศิลปิน
ไม่จะไม่เวลาแบบ
เหมือนพี่บิ๊กจะไม่มีเวลาว่างกับประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ฮะ
สวัสดีนะครับแม่เกสร สวัสดีนะครับทุกคนที่เข้ามานะครับ อ๋อไปเสิร์ฟ
โฆษณาเข้า
แซ่บครับแซ่บแซ่บ กำเพิ่มยินดีกับคุณพ่อและคุณลูกๆนะครับขอบคุณมากนะครับ เชิญสีม่วงหล่อเอากัน แบบทุกเชิญครับสูตรเมื่อวานก็ได้ มันบ่มี พอดีลูกท็อปปี้หาให้ ได้ไปร้านอยู่
มันจะ
อะไรพยงบ่พยงไหมไทยอยู่ชนบทครับดีว่าเพิ่นเหลือไว้ ที่แรกก็จะสีเดียวกัน วันนี้ใส่ของหยองบัดมิได้ สีมิได้ใส่แอล สีม่วงกับของพ่อกับของนาราก่อน บัดมีแต่ใส่ L ก็เลยได้บอกปัญหาใส่ M ให้ก็เลยใส่ S มิได้ใส่ M กับ S M กับ L พ่อใส่ M นาราก่อนใส่ M เลยหา S ให้หยองก็เลยได้สีออกบ่ค่ายบ่คือหมู่ปานใด FC ลูกตีเด้อค่ะติดตามขอบคุณมากนะครับ แม่คุณธิดาขอบคุณมากนะครับ FC ลูกชาย
ขอบคุณครับ
ลูกตี มาติดตามลูกเต้าติดตามน้องพิตีชาติ เทนลงค์อีกครั้ง
ค่อยๆพูดนะ
เป็นพ่อรับเราสิเป็นพ่อสิรับเราสิ วันนี้กุ้งตัวสุดท้ายแล้ว
มีอีกแล้วเหรอครับ
โอ้ยพอแล้ว ใครยังไม่เข้ากลุ่มเข้ากลุ่มนะครับให้การส่งเสริมให้การสนับสนุนกันนะครับ ถึงจะเป็นสคริปต์เก่าแต่ การดูมันก็จะได้อรรถรสกว่ากันเพราะว่าพี่น้องก็สิได้คุยกันแบบเต็มอิ่ม กล้องก็สิได้เห็นหลายๆมุม ครับกล้องก็สิเห็นหลายๆมุม เพลงที่เฮาเห็นบ่ทันได้ชัดเจนมื้อนี้ก็พี่น้อง จังเพลงยายแรมติเพลง
ไม่รู้ว่าหนูว่า
เมียชอบฝรั่งติ
หนูลืมอะไร หนูลืมหน่อไม้ เกาหลีหนู
ครับเราในกลุ่มแล้วขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ากลุ่มแล้วนะครับขอบคุณจริงๆครับที่ไม่ทิ้งกัน พิมพ์ชนกสวัสดีพ่อเอสวัสดีครับเข้ากลุ่มหรือยัง อำเภอซื้อทุกไลค์ครับพ่อขอบคุณมากครับ ตั้งว่าในกลุ่มแล้ว เจสอนเจอกันหน้าจอครับพ่อขอบคุณครับ วันธนาแสดงความยินดีด้วยนะคะที่ได้รับรางวัลขอบคุณมากครับ จ้าน้อยสวัสดีนะครับตอนในกลุ่มแล้ว
ยองซินจัดวันไหนครับ
จันโทติดตาม พ่อกับลูกตลอดขอบคุณมากนะครับเพนเมื่อวานดูไม่ปลดหนี้เอ็นดูน้องชมพู่ได้เจอพี่เต้าน่ารัก พ่อก็ขำด้วยเหมือนกันทองใบรอในกลุ่มแล้วครับพ่อขอบคุณครับพี่วลี กินกาแฟ รอชมคืนนี้แล้วครับคุณพ่อโอเคสว่างด้วยกัน เกษรินรอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณนะครับ
ยองซินจัดวันไหนครับ ยองซิน
กสิรัตน์ พ่อขอเสนอกลุ่มปิดช่วงพ่อขอเสนอกลุ่มปิดช่วง สงกรานต์ด้วยนะครับ <laughs> พี่กุลอยากน้ำเต้าเด้ง แม่จอยคุณพ่อได้อะไรกินครับ ลูกตำถาดตำทะเล แล้วก็ซื้อกุ้งเด็ดหัวไม่พอ ทูพีทบอก มอบให้น้อง
พ่อฮะ
น้องท็อปพ่อเอะจากทูพีทของทูพีท
วันที่พี่ วันที่
สระบุรีขอบคุณนะครับอะไรลูก
พี่จุ้ยเอาซองมาให้พ่อเห็นซองไหม
ใครนะ
ที่พี่จุ้ยเอาซองมาให้ครับ
พี่ จู้
จุ้ยครับที่วันที่อยู่บ้านม่วงครับบ้านโนนม่วง
นนม่วง ซองไหนเนาะบัด
เป็นซองพระป่านี่แหละ
อ๋อ
พ่อปรากฏเห็นไหมครับ
นนม่วงเหรอให้นนม่วงเหรอ
ครับวันที่แก หอบอันนั้นมาเยอะๆขนม
เดี๋ยว ใช่นนม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะ
นนม่วงหรือที่ไหน
บ้านพี่อั๋นโนนม่วงอะที่แกหอบ วันที่พี่บีมาวันแรกแล้วนั่งกินอยู่ข้างหน้า วันที่หนูตัดผมแล้วพ่อบอกว่ามันจะสัก
ไม่นั่นนนม่วงเหรอใช่นนม่วงเหรอ
ใช่ครับโนนม่วง
ไม่ใช่นนม่วงนะ
โนนม่วง นั่งกินข้าวอยู่หน้าเต็นท์นะครับนั่งมีโต๊ะ
โต๊ะที่ไหนพี่บียังไม่ได้มา
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย
นายต้องปีนข้ามไป
วันนั้น
นายฉันลองดู
โนนม่วงรอบที่สอง
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่มีรอบสอง
รอบแรกอะหนู
เดี๋ยว ไม่ใช่นนม่วงนนม่วงไม่ใช่ มันอยู่โซนทางนู้น
วัดอะไรนี่แหละ วัดที่ มีเทาๆอยู่ด้วย ว่าปรากฏเห็นไหม
น่าจะเห็นอยู่มั้ง ขอบคุณพี่น้อง800กว่าคนนะครับโอ้ตะกี้เป็นพันเนาะเขามาเบิ่งเฮา ช่วงนี้ก็ลดลงเรื่อยๆลดลงเรื่อยๆบ่มีแนวให้หยังเขาเจ้าเบิ่ง
นึกว่าผัดกันจองต้มอร่อย มันหวานหวาน ฉลามงับ มันจะดีแหละโดนฉลามงับ ไม่รอด ขาขึ้น
อืมจ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามา ใหม่ ทั้งที่คนอยู่ทั้งคนที่เข้ามาใหม่